สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมบ้านสวนโคกหนองนานะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ที่บ้านสวนโคกหนองนาช่วงฤดูกาลนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีไม้ผลชนิดไหนบ้างนะคะ ที่ว่าออกลูกออกผลให้เห็นให้ชม เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ บ้านสวนโคกหนองนาเป็นแหล่งอาหารชั้นเยี่ยม ช่วงฤดูกาลนี้เรามาดูว่ามีไม้ผลชนิดไหนบ้างที่ว่าออกลูกออกผลให้กินตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวตามติ๊กมาเลย ฝั่งล้อมรอบบ้านสวนโคกหนองนา ในบริเวณฝั่ง ล้อมรอบสระปาวาน ช่วงน้ำแห้งแล้งช่วงนี้ กล้วยก็เป็นไม้ ผลไม้ที่ ออกเครือ ให้เห็นตลอดเลยค่ะ การปลูกกล้วยครั้งเดียว มีผลผลิตให้ได้กินตลอด ช่วงฤดูกาลเลยนะคะ กล้วยเป็นพืชที่ปลูก ง่ายและก็มีหน่อแตกออกมา ไม่ว่าจะรุ่นไหน ก็จะเห็นแต่กล้วยนี่แหละค่ะที่ ได้กินตลอดเลย กล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยชนิดพันธุ์ที่ มีลูกออกมา ละแวกนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า สระปาวานช่วงฤดูกาลนี้ก็เป็น หน้าแล้งนะคะ หลังจากที่หนาวมาเยือนก็ห่างหายไป ก็จะหลงเหลือแต่สภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ น้ำสระปาวาน เริ่ม ลดลง บริเวณสระปาวานก็จะปลูกเป็นกล้วย พืชชนิดกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า ช่วงนี้ก็ออกมาเรื่อยๆ รุ่นนี้ก็จะมีอยู่หลายเครือเลยนะคะ สำหรับกล้วยน้ำว้า มีลูกแล้วก็แตกหน่อ รอที่ พร้อมที่จะ ต้นต่อไปเป็นกอนะคะสำหรับกล้วยน่าปลูกมาก ต้นนี้ต้นใหญ่ เครือก็จะใหญ่ตามต้นนะคะ หน่อก็มีการแตกออกมา หลายต้นเลยนะคะ พาทุกท่านเดินมาชม บ้านสวนโคกหนองนา ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่ มีให้กินนะคะ กล้วยจะมีให้กินตลอดช่วงฤดูกาลไม่ว่าจะหน้า ฝนหน้าหนาวและก็หน้าร้อนนะคะ ฝั่งโน้นก็ เป็นต้นกล้วยเหมือนกันนะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีเครือประมาณ2เครือได้นะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกล้วยหอม หอมทอง กล้วยก็จะปลูกแซมกันกับ ต้นมะม่วงนะคะ ก็จะมีออกลูกออกผลไปแล้ว แล้วก็มี ที่แตกกอหน่อออกมา ฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ต้นเขายังเล็กอยู่ค่ะ โอ้ อันนี้ กล้วยหัก มีการหักลงนะคะ มาดูฝั่งนี้กันอีกค่ะ ช่องว่างระหว่างทางเดินตรงนี้ ก็จะมีกล้วยฝั่งนี้อีกค่ะ ทางรถวิ่ง ฝั่งนี้ก็จะมีกล้วยน้ำว้า ต้นเล็กเครือเขาก็ เล็กตามต้นนะคะ โอ้เครือนี้เริ่ม สุกแล้วค่ะ กล้วยน้ำว้าเครือนี้เริ่มสุกแล้ว ต้นเตี้ยๆออกลูกออกผลให้แล้วค่ะ ลูกสุกนี้ต้องตัดแล้วค่ะถ้าปล่อยทิ้งไว้ พวกนกกาคงจะมา จิกแย่งกินแน่เลยค่ะ ช่องทางเดินสองฝั่งก็จะเป็นต้นกล้วย อันนี้ก็จะมีเครือออกมาอีกแล้ว กล้วยน้ำว้า ออกเครือตลอดเลยนะคะ ต้นนี้ก็ ออกปลีออกเครือแล้วค่ะนี่ นี่ก็จะเดินไปทางบ้านสวนนะคะไปที่พักทางนู้น อันนี้ก็จะเป็นสระที่เลี้ยงปลา ฝั่งนี้ก็จะมีต้นกล้วย ต้นกล้วยที่ปลูก ไว้ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ทุกท่านจะเห็นว่าที่บ้านสวนโคกหนองนานี้ มีกล้วยที่ออกเครือ รุ่นนี้ก็มีจำนวนหลายเครือเลยนะคะ สำหรับทุกช่วงฤดูกาลกล้วยน้ำว้านี้จะออกเครือให้ได้กินตลอดเลยนะคะ ที่ติ๊กพาทุกท่านมาชมนี้ อาหารก็จะเป็นและก็สำคัญมากเลยค่ะสำหรับการครองชีพเลี้ยงชีพของเรา การปลูกการลงมือทำ อันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีที่ได้ทำเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะคะเป็นโครงการที่ เรามีอยู่มีกินมีใช้ เพราะว่าโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยค่ะ ทำให้มีกล้วยผลผลิตที่ได้ ออกมา ถ้าเรากิน เหลือเราก็สามารถนำไปจำหน่ายไปขายตามท้องตลาดหรือว่า แบ่งเพื่อนบ้านได้นะคะ สำหรับกล้วยนี้นำไปแปรรูปได้ หลากหลายอย่างเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ